กลไกการคลอดปกติ หมายถึง ลำดับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับลำตัวทารก ขณะเคลื่อนผ่านช่องเชิงกรานจนคลอดออกมา โดยสิ้นสุดในลักษณะที่ท้ายทอยของทารกคลอดออกมาทางด้านหน้าของช่องทางคลอด กลไกการคลอด ประกอบด้วย แปด ขั้นตอน คือ Engagement Flexion Descent Internal Rotation Extension Restitution External Rotation และ Expulsion Engagement หมายถึง ส่วนที่มีขนาดกว้างที่สุดของส่วนนำ คือ Biparietal Diameter ได้ผ่านลงสู่ช่องเชิงกรานแล้ว การตรวจสอบว่ากลไก Engagement เกิดขึ้นแล้ว มีดังนี้ หนึ่ง การซักประวัติ สตรีมีครรภ์จะให้ประวัติท้องลดและถ่ายปัสสาวะบ่อย สอง การตรวจหน้าท้องโดย Pawlik's Grip คลำศีรษะทารกได้ยาก และไม่สามารถขยับเคลื่อนไปมาได้ และวิธี Bilateral Inguinal Grip พบว่าปลายมือทั้งสองข้างของผู้ตรวจจะไม่สามารถสอดเข้าหากันได้ สาม การตรวจทางช่องคลอดหรือทวารหนัก ถ้าศีรษะเป็นส่วนนำ ส่วนต่ำที่สุดของส่วนนำอยู่ที่ระดับ Ischial Spine Station ศูนย์ ถือว่ามี Engagement Flexion เป็นการเปลี่ยนแปลง Attitude ที่ส่วนศีรษะทารกในครรภ์ โดยเกิดขึ้นในขณะที่ผ่านลงมาในหนทางคลอด ในการคลอดปกติศีรษะจะก้มต่ำมากขึ้น องค์ประกอบที่ทำให้เกิดกลไก Flexion หนึ่ง Fetal Axis Pressure เป็นแรงผลักจากยอดมดลูก ขณะที่มดลูกหดรัดตัว จะดันก้นทารกลงมาตรงๆตามแนวกระดูกสันหลัง เมื่อมี Fetal Axis Pressure ผลักทารกลงมา จะเกิดแรงต้านสวนขึ้นไปโดยรอบศีรษะทารก มีผลทำให้ศีรษะทารกก้มมากขึ้น สอง การปรับของศีรษะทารกในครรภ์ให้เข้ากับช่องเชิงกรานให้เหมาะสมตามธรรมชาติ ได้แก่ ซินคลิติซึม และอะซินคลิติซึม ซินคลิติซึม หมายถึง การขนานกันระหว่างส่วนตัดของศีรษะทารก และส่วนตัดของช่องเชิงกรานในระดับต่างๆ นั่นคือ ถ้าศีรษะทารกผ่านเข้าสู่ช่องเชิงกรานแล้ว จะพบว่ารอยต่อแสกกลางของศีรษะอยู่ในแนวตรงกลางระหว่างกระดูกหัวหน่าวและกระดูกซาครัม อะซินคลิติซึม หมายถึง การตะแคงของศีรษะทารก ซึ่งจะไม่ขนานกันระหว่างส่วนตัดของศีรษะทารก และส่วนตัดของช่องเชิงกรานในระดับต่างๆ ถ้าศีรษะทารกผ่านเข้าสู่อุ้งเชิงกรานแล้ว จะพบว่ารอยต่อแสกกลางของศีรษะไม่อยู่ในแนวตรงกลางระหว่างกระดูกหัวหน่าวและกระดูกซาครัม แบ่งการตะแคงออกเป็นสองลักษณะ คือ Posterior asynclitism คือกระดูก parietal ชิ้นหลังเคลื่อนลงช่องเชิงกรานไปก่อน ซึ่งมักเกิดขึ้นก่อนมี engagement โดยตรวจพบรอยต่อแสกกลางค่อนไปทางด้านหน้าของช่องเชิงกราน หรือใกล้กับรอยต่อกระดูกหัวหน่าว Anterior asynclitism คือกระดูก parietal ชิ้นหน้าเคลื่อนลงช่องเชิงกรานไปก่อน เป็นลักษณะของรอยต่อแสกกลางหลังมี engagement แล้ว ตรวจพบรอยต่อแสกกลางค่อนไปทางด้านหลังของช่องเชิงกราน หรือกระดูกซาครัม
สาม แรงบีบจากผนังช่องคลอด เนื่องจากส่วนของศีรษะไม่ได้กลมตลอด แรงที่กดในแต่ละจุดของศีรษะจึงไม่เท่ากัน ซึ่งส่วนที่นูนกว่าจะถ่างผนังช่องคลอดมากกว่า และทำให้มีแรงกดจากผนังทางคลอดมากกว่าบริเวณอื่น ทำให้ทารกมีการก้มมากขึ้น
สี่ แรงต้านทานเสียดสีของทางคลอด Resisting force เป็นผลสะท้อนจากแรงผลักดันที่มีความแรงเพียงพอ โดย pelvic floor ถือว่าเป็นจุดสุดท้ายที่มีการก้มของศีรษะทารกก่อนที่จะเกิด internal rotation และเมื่อมี complete flexion แล้ว ส่วนที่เล็กที่สุดของยอดศีรษะ คือ เอส โอ บี จะเป็นส่วนที่ผ่านออกมาจากช่องทางคลอด
การตรวจสอบกลไก flexion
หนึ่ง การตรวจทางหน้าท้อง คลำด้วยวิธี Pawlik's Grip และวิธี Bilateral Inguinal Grip โดยคลำหา Cephalic Prominence แต่หากศีรษะทารกผ่านเข้าช่องเชิงกรานไปแล้ว มักจะคลำไม่พบ Cephalic Prominence สอง การตรวจทางช่องคลอด หาตำแหน่งของ Fontanelle จะคลำพบ Small Fontanelle ถ้าคลำพบ Small Fontanelle ต่ำมากเท่าไหร่ นั่นแสดงว่าทารกมี Flexion มากขึ้น Descent หมายถึง การเคลื่อนต่ำลงของศีรษะทารกในครรภ์ผ่านช่องทางคลอดออกสู่ภายนอก ซึ่งกลไกนี้จะเกิดร่วมกับกลไกอื่น ๆ ทุกขั้นตอน โดยในครรภ์แรกกลไก Descent ส่วนใหญ่จะเกิดภายหลัง Engagement แต่ในครรภ์หลังกลไก Descent มักเกิดเริ่มต้นพร้อม ๆ กับกลไก Engagement ตั้งแต่ระยะเจ็บครรภ์คลอด องค์ประกอบที่ทำให้เกิดกลไก Descent หนึ่ง Fetal Axis Pressure ดังได้กล่าวข้างต้น สอง แรงดันจากน้ำคร่ำ Hydrostatic Pressure เมื่อมดลูกมีการหดรัดตัว โพรงมดลูกถูกบีบให้เล็กลง เป็นการเสริมแรงผลักดันให้น้ำคร่ำไหลลงมาส่วนล่าง และทารกในครรภ์จะไหลตามกระแสน้ำคร่ำลงมาด้วย สาม การหดรัดตัวของกล้ามเนื้อหน้าท้อง คือแรงเบ่งของมารดา แรงนี้ต้องเกิดขึ้นร่วมกับการหดรัดตัวของมดลูก จึงจะช่วยให้การเคลื่อนต่ำของทารกในครรภ์เป็นไปด้วยดี สี่ การเงยและการยืดเหยียดของลำตัวทารกในครรภ์ การตรวจสอบกลไก descent หนึ่ง การคลำหน้าท้อง จะคลำได้ส่วนของทารกเคลื่อนต่ำลงมาเรื่อยๆ โดยเฉพาะส่วนศีรษะจะคลำได้ชัดเจนกว่าส่วนอื่น สอง การฟังเสียงหัวใจทารกในครรภ์ ตำแหน่งที่ใช้ฟังจะเคลื่อนต่ำลงมาเรื่อยๆ สาม การตรวจทางช่องคลอดเพื่อหาระดับของส่วนนำ โดยจาก station ศูนย์ จะเป็น บวกหนึ่ง บวกสอง บวกสาม และบวกสี่ ตามลำดับ สี่ การสังเกตด้วยตา บริเวณฝีเย็บมีการยืดขยาย ทวารหนักจะโป่งออก มีเว้า gaping ห้า ความรู้สึกของผู้คลอด ผู้คลอดอยากเบ่งและปวดคล้ายอยากถ่ายอุจจาระ Internal Rotation หมายถึง การหมุนศีรษะทารกในครรภ์เพื่อปรับสภาพให้เหมาะสมกับช่องออกเชิงกราน โดยมีการปรับศีรษะทารกจาก แอล โอ ที หรือ อาร์ โอ ที ให้เปลี่ยนเป็น โอ เอ องค์ประกอบที่ทำให้เกิด Internal Rotation หนึ่ง สภาพช่องเชิงกรานที่ช่องทางเข้าเป็นรูปรีตามขวาง และช่องทางออกเป็นรูปรีตามยาว รวมถึงการมีส่วนเว้าของกระดูกซาครัม สอง ตัวทารก จากการก้มของศีรษะทารก ด้านหน้าผากซึ่งจะนูนกว่าด้านท้ายทอย จึงหมุนเอาส่วนหน้าผากไปอยู่ในส่วนเว้าของกระดูกซาครัม และส่วนท้ายทอยไปด้านใต้รอยต่อกระดูกหัวหน่าว สาม Pelvic floor เป็นส่วนสำคัญของการเกิดกลไก กล่าวคือ Pelvic floor ที่ประกอบด้วยกล้ามเนื้อ Levator ani และ Coccygeus ซึ่งขวางหนทางคลอดอยู่ และคลุมโดยรอบของช่องทางออกเชิงกราน
การตรวจสอบกลไก Internal Rotation
ทำได้โดยการตรวจทางช่องคลอดเพื่อคลำหารอยต่อแสกกลางหรือ Sagittal Suture เมื่อมีการหมุนของศีรษะทารกสมบูรณ์แบบ จะพบ Sagittal Suture อยู่ในแนว เอ พี Diameter พอดี
Extension หมายถึง การเงยของศีรษะทารกในครรภ์ผ่านพ้นช่องทางคลอดของมารดา องค์ประกอบที่ทำให้เกิด Extension หนึ่ง ช่องทางคลอด ศีรษะทารกจะผ่านตอนล่างของช่องเชิงกราน ซึ่งมีทิศทางหักมุมขึ้นมาทางด้านหน้าของมารดา สอง แรงผลักดัน ประกอบด้วยแรงจากการหดรัดตัวของมดลูก แรงเบ่งของมารดา และแรงต้านทานบริเวณช่องทางคลอดส่วนล่าง สาม ข้อต่างๆของทารกในครรภ์ที่สามารถทำให้ส่วนต่างๆของลำตัวทารกเคลื่อนไหวไปตามทิศทางคลอดที่เปลี่ยนไปทางด้านหน้า กลไกการเกิด Extension
หลังจากที่สิ้นสุดกลไก Internal Rotation แรงผลักดันที่กล่าวข้างต้นจะผลักดันเอาส่วนของทารกให้เคลื่อนตัวเปลี่ยนทิศทางหักโค้งขึ้นไปทางด้านหน้าของหนทางคลอด โดยทารกจะเอาส่วน subocciput มายังใต้โค้งกระดูกหัวหน่าวเพื่อเป็นจุดหมุน ทำให้หน้าผากดันที่ฝีเย็บและกระดูกก้นกบ ศีรษะเริ่มเงยเป็น Extension คางห่างออกจากอก ส่วนหน้าผาก จมูก และคางคลอดผ่านฝีเย็บออกมาตามลำดับ คือส่วน เอส โอ บี เอส โอ เอฟ และ เอส โอ เอ็ม Restitution หมายถึง การหมุนกลับของศีรษะทารกภายนอกหนทางคลอด เพื่อคงความสัมพันธ์ตามธรรมชาติกับไหล่ที่อยู่ในหนทางคลอด
External rotation หมายถึง การหมุนของส่วนของทารกที่เกิดภายนอกช่องทางคลอด เช่นเดียวกับการหมุนของระยะ restitution เพื่อรักษาความสัมพันธ์ของส่วนต่างๆของร่างกายตามธรรมชาติ โดยจะหมุนต่อไปประมาณ สี่สิบห้า องศา เพื่อให้ตั้งฉากกับไหล่ตามลักษณะธรรมชาติของร่างกายนั่นเอง Expulsion หมายถึง การขับเคลื่อนไหล่และลำตัวทารกในครรภ์ โดยที่ไหล่หน้าจะอยู่ใต้โค้งกระดูกหัวหน่าวและทำหน้าที่เป็นจุดหมุน ทำให้ไหล่หลังเคลื่อนผ่าน pelvic floor และฝีเย็บออกมาก่อนไหล่หน้า ตามด้วยการคลอดของลำตัว แขน และขา ตามลำดับ ซึ่งออกมาโดยง่ายเพราะเป็นส่วนที่มีขนาดเล็ก